สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถเบนซ์นะครับ C สองร้อย W สองศูนย์สี่ นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ รีโมทกดใช้งานได้ปกตินะครับ รีโมทกดใช้งานได้นะครับ แต่เวลาเสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ รถไม่ on หน้าปัดนะครับ พวงมาลัยก็ ไม่ปลดล็อกนะครับ ใช้งานสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ สาเหตุเกิดจากล็อกคอไฟฟ้าเสียนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้านะครับ ลงทะเบียนระบบใหม่เสร็จเราจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ครับ หลังจากเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ใช้เป็นตัวหลอกนะครับ ตัว Emulator นะครับ ทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ เสียบกุญแจนะครับปิด on สตาร์ทได้เลยนะครับ ตัวหลอกหรือตัว Emulator นะครับ ก็จะมีหน้าที่นะครับ ทำให้ล็อกคอพวงมาลัยนะครับโดนปิดระบบการใช้งานนะครับ ก็หมดกังวลว่ารถจะล็อกคอแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตัวหลอก Emulator นะครับ จะมีรับประกันการใช้งานทั้งหมด สาม ปีนะครับ เปลี่ยนฟรีทุกกรณีนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถเบนซ์แล้ว มีอาการล็อกคอไม่ทำงานนะครับ on หน้าปัดรถไม่ได้นะครับ สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ เป็นเหมือนในคลิปนี้นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการซ่อมล็อกคอไฟฟ้าถึงที่นะครับ